อันนี้เรายังตัดไม่ได้นะเราต้องรอหน้ากากก่อนนะหน้ากากกองก่อนนะตัดไม่ได้ เราต้องรอใส่หน้ากากกองแล้วก็ ตัดปุ๊บมันก็โค้งเลย
หน้ากากก็จะโค้งตามไป
ใช่มันจะตัดแล้วมัน
ถ้าโค้งไปแล้วเราไปใส่ของแก่มันจะยาก
จะใส่หน้ากากเนี่ยมันจะใส่ไม่ได้
มันจะเด้งออก
แต่ว่าเราทำครบ9เหรียญแล้ว
สวยมากอ่ะสีไม่เหมือนกันเลย
สุดยอดอ่ะ
ไหนต่อมาเลยต่อเลยต่อเลย
ต่อเลยครับอันไหนต่อ
อันนี้เหรียญอะไรครับเนี่ย
โล่ใหญ่
โล่ใหญ่
นี่ก็โล่ใหญ่นำเลิกอ่ะ
โล่ใหญ่1 ใน 9ไง
อ๋อ
อันนี้เราปั๊ม1 ใน 9ก่อนนะครับ
1 ใน 9เหรียญ
ใครเข้ามาแล้วกดแชร์ด้วยนะครับ
ช่าง
ครับ
มีแตกเหรียญหนึ่งมั้งเนี่ย
ไหน ไม่อันนี้
เดี๋ยวต้องหุ้มหน้าอีกไม่เป็นไรตัดแล้วจะแตกเปล่า
มันเดี๋ยวไม่แน่ไงเอาทำมาดีกว่าอีกเหรียญนึง ปีกมีเหรียญมาเนี่ย นี่อยู่นี่
อันนี้1 ใน 9นะครับ1 ใน 9เหรียญ
ไหนตรงไหนแตกมีนะเอาไทยไปเดียวหน่อย
เดี๋ยวนี้ใช้โดน
แต่ปีกไม่โดนนะ
เข้ามาแล้วกดแชร์นะครับ
อ้าวนี่มันก็ครบ9แล้วไม่ใช่เหรอ
ก็อันนี้แตกไง
อ๋อเออใช่นึกว่าหยิบออกไปแล้ว
ขอที
นี่กล้องไม่ดีเลยเว้ย ใครเข้ามาแล้วกดแชร์ด้วยนะครับ
ชัดไหม
โอเคอ่ะนี่นะพี่นิ่งๆก่อนนะโอเค
ใครแชร์แล้วพิมพ์แล้วแชร์คำว่าแชร์แล้วเลยนะครับ
โอเค
ดูดิครับ ดูดิโอ้ย
สีออกดำออกดำออกเขียวออกแดงนะกลืนกันดูดิสีแบบว่าโคตรคลาสสิกอะดูเหรียญนี้ดิ
สวยมาก
เนี่ย สีแบบ สีไม่เท่ากันเห็นไหมเห็นไหมนี่ดูสีดิ
โอ้นี่ก็สวยเลยเนาะ
เห็นป่ะ เนี่ยตรงนี้แดงตรงนี้เขียวเห็นไหม
เอาแล้วล่ะ
ที่ไปอ่ะ
สวยสด โล่ใหญ่ อันนี้1 ใน 9ใช่ไหมครับ
ขอถุงแป๊กเข้ามา9ใบ 9 3 27ขอถุงแป๊ก27ใบ
ไอเหรียญเรียบๆนี่แหละ
ตามสวยมากเลย สวยจริง ถุงแป๊กนะขอถุงแป๊ก
เอา ไลฟ์สดโชว์ก่อน
โอ้ดูดิสีแบบไม่เท่ากันนะครับผมมีออกสีแดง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 เขียวเขียวนะครับสีแบบว่าโอ้โหโคตรคลาสสิกอะ สีโคตรคลาสสิกอะบอกได้คำเดียวสีโคตรคลาสสิก อ้าวเฮ้ยแล้วทองมันเหรอ
เป็นออกนิดนึงพี่
แทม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 
เหรียญนี้ขอเหรียญนี้
ไม่ได้นี่1 ใน 9สุดยอดไหมครับผมสุดยอดไหม โอ้โหสวยมากเลย ดูเลยครับโอ้โห ดูสิครับดูสิครับดูสีดิครับ ตรงนี้ออกแดงแดงตรงนี้แดงแดงตรงนี้เขียวเขียวเห็นไหมสีไม่เหมือนกันสักเหรียญเห็นไหมครับ เห็นไหมสีเขาจะแบบโอ้โหเห็นปะ สีเขาลึกลับซับซ้อนมากเลยไหมครับ มวลสารครับมวลสารเป็นอย่างนี้หมดครับเป็นอย่างนี้หมดครับผมนี่คือเนื้อมวลสารนะครับ นี่คือเนื้อมวลสารทั้งหมดเลยนะครับเนื้อมวลสารนะครับเนื้อมวลสารนะเนื้อมวลสารนะครับ เนื้อมวลสารนะครับผม นี่คือเนื้อมวลสารนะครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ โอ้โหเป็นไง งดงามโอ้โหดูสีดิสีแบบลึกลับซับซ้อนมากอ่ะคุณดูสีดิครับเห็นไหมสีแบบเป็นเหมือนลายเป็นลายแบบตรงนี้สีแดงตรงนี้สีเขียวเห็นไหมครับโอ้โห โคตรสด บอกได้คำเดียวโคตรสด เบนถือหน่อย ปั๊มเลยปั๊มเลย ปั๊มเลยปั๊มเลยอันไหนอันไหน
เสียลองส่องดูอันนี้ ที่เรานี่มาลองตะกั่ว
เขาปั๊มเมื่อกี้เหรอ
ใช่ตะกั่วเมื่อกี้
โอ้โห ลองพิมพ์ตะกัว
สวยจริง
อันนี้ของอาจารย์จ้ะ อันนี้ของผม
ไม่ใช่ ของช่าง ต้องตัดอะไรเนี่ย ไม่ได้งานนี้ขึ้นไม่สุด แต่ปกติเขาจะเจาะรู
เดี๋ยวก่อน
อันนี้คือ
แป๊บนึง
นี่ขึ้นมาก่อน
เดี๋ยวเป็นรอยนิ้วมือต้องค่อยๆจับใส่
นี่เดี๋ยวลองไป ลองเชื่อมหูดู
เชื่อมยัง
แต่ไปเชื่อมหูไงเชื่อมห่วงเชื่อมห่วง
เชื่อมมันไหน เชื่อมมันไหน
นี่ไงอันนี้ต้องไปเชื่อม
พี่เชื่อมตอนไหน
เดี๋ยวน่าจะวันจันทร์วันอังคารเพราะวันอาทิตย์ในร้านเลเซอร์มันปิดหมดแล้ว อันนี้เชื่อมหูด้วยไหม
เชื่อมหมด
ไอ้ที่หน้ากากทองอันนี้นะ
เชื่อมหมด
เล็กไปนิดนึง มีคนบอกเนื้อนวะงั้นเลยผมทำประการ32นะ
เนาะ เนื้อเหมือนพังพการเลยออกเขียวๆแดงๆ
อมเขียวๆเนี่ยทำยาก
คนปลอมตาเหลือกแน่
ไอ้โยกแยกอันนี้ว่าพี่จะไปชุบไอ้เชื่อมหู เชื่อมหูร้านไอ้นั่นน่ะทำหูทำหูเชื่อมหู ไม่นะไม่ตรงกลางเป๊ะป่ะ อ๋อ เดี๋ยวกลับหัวกลับหางไง โอเคพระพุทธองค์
ถือกล้องให้พี่แป๊บนึง จะเยี่ยวไม่ได้เลย
เฮ้ยนี่ถ่ายอะไรอ่ะ
ไม่มองกล้องเลยโถ
ใจเย็นๆเลยโถ เลงเลอยู่
อันนี้
อันนี้สีเข้มดีนะนี่
พอผ่านสวยมากเลย
อันนี้ไม่เขียวนะอันนี้เข้มดี
มันนวโลหะ
ผสมต่อไปจะได้อย่างนี้หรือเปล่ายังไม่รู้
ใช่ไหมเดี๋ยวไม่เหมือนกันอีกนะ <laughs> มันต้องมีสูตรผสมมานะ
คือบางทีนวะเขาอยากจะให้เป็นสีนี้ยังทำไม่ได้เลย
ใช่ไหม
ไอ้นี่ตัดโคน ฝรั่งตัด
สวยมาก
เดี๋ยวทำฝรั่งตัดต่อ รู้สึกที่เหลือก็ปั๊มทอง วาง
อันนี้ตัดปีกข้างใน
เดี๋ยวให้เขาวางดีกว่า
ได้
วางยาก ใช่
ตัดให้
ไอ้ตัดโคนฝรั่งตัดเลยไปที่คนไทยมา
ไม่ตัดไม่ตัด
มีแต่ยังไม่ตั้งอ๋อมีตัดโคนแล้ว
ปั๊มเลยรวมเลยปั๊มเลย
เอาที่ปั๊มมาวางข้างบน
มีแล้วแต่มันยังไม่ตั้งไปตั้งไอ้เหรียญโล่อยู่
มันเท้ามัน
ตัดเหรียญโล่อยู่ไง
อ้าวแหว่งอีก
มันวางยากไงเนี้ย
เป็นล็อก
ไม่เต็มแหว่งต้องวางเองมาก
มันล้างง่าย
ได้อันนี้ได้ ต้องเผื่อแหละไม่งั้นต้องเผื่อ เดี๋ยวเราปั๊มรอบสองกัน
มีล็อกแล้วไงง่าย
มีล็อกแล้วมันก็จะง่ายกว่า
ล็อกไปเรียนเก่าเหมือนกัน
โล่มา
ตั้มได้พอเรียนโอเค ได้ไหม
ขึ้นมา
ได้
ผ่านนิดนึง
แล้วทำก่อน เดี๋ยวลองดูปั๊มรอบสองยืดออก
ไม่ได้รอครับ
แล้วตัด แล้วอะไรยืด ยังไงเราจะตัดแต่มัน ใส่ มันดูตั้งอยู่ จะตัดยังไง อ๋อใช้ตัวตัดบนเนี่ย เออเสียมือ เต็มมือเต็ม
อ้าวไปเผาไฟ เดี๋ยวเผาไฟมันปั๊มอีกรอบนึง
เดี๋ยวรอนะครับผม นะครับนี่มาตั้งแต่ตอนนี้5 โมงกว่าแล้วนะยังไม่เสร็จเลยนะครับ ลากกันยาวเลย
เดี๋ยวต้องเอาทองไปเสียสลาในตอนนี้
ฮะ เหล็กทองไม่เป็น
ใส่ไม่ได้ไม่เห็น
เออตัดดิ ตัดได้ตัดได้
ไม่ตัด
มันไม่ตัดเหรอ
เชื่อพี่ไม่ต้องตัด
พลาสติกเหรอไม่จานเหรอ
ไม่ต้องตัดแล้วเดี๋ยวไปตัดตัว
ไม่ใช่เหรอไม่นี่เหรอไม่จานเหรอ
ไม่จานไม่ตัด
ฮะ
ไม่ตัด
ไม่ตัดด้วยไม่จานด้วย
อืม
อืม
เก็บไว้รอใหม่
นี่ลืมอันนู้นไม่เท่าไหร่ลืมทองแท่งเนี่ยนะ เนี่ยของแท่งเนี่ยหนักเลย
นี่ก็ทองเหรอ
อันนี้ทอง อันนี้ไม่ใช่ ไม่มีอะไร
ที่ บ้านที่ต่อไปกินอะไรมาแล้วเนี่ย
ของเนี่ย
ลงโคตรนาน
น้อยแช่น้ำ
ดูข้าวหลามหน่อยเดี๋ยวสักครู่นะครับ
ข้าวหลามหนองมน
ข้าวหลามต้องไปดูที่ชลบุรีนะครับ อืม อ่ะถ่าย
โอเค น้ำกรดนะน้ำกรดไปล้างมือเดี๋ยวพาตาล้างมือน้ำกรด เดี๋ยวรู้เหรียญ
โอเคครับเดี๋ยวตอนเย็นเจอกันอีกทีที่ร้านนะครับเดี๋ยวเราจะนำเหรียญทั้งหมดไปให้เพื่อนๆดูเย็นนี้นะครับโอเคครับผมโอ้โหต้องบอกว่าเมื่อยมากเลยหิวข้าวด้วยนะครับโอเคครับ